เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนัท ทำอะไรอยู่เนี่ย
เห็นด้วยเหรอ เห็นด้วยเหรอ
เดี๋ยว เห็นเกาหลีเป็นไม่ได้เลย
ก็จอเขามันใหญ่ขนาดนี้มันก็ต้องแอบซะหน่อยป้าเนี่ย
เออก็คือประเด็นมาให้นะไม่มีเพลงก็คือเต้นได้
เต้นได้ดนตรีอยู่ในหัวเสมอ
เพราะจอมันใหญ่มากจริง
นี่ดู
ไปเปิดรายการก่อนเร็ว
ไป
สวัสดีครับวันนี้PromPlayนะครับผมพาคุณผู้ชมนะครับมาท่องเทคโนโลยีกันครับผมเพราะตอนนี้เนี่ยเราอยู่บริเวณหน้าร้านชิชางคอมพิวเตอร์ครับผมที่ศูนย์การค้าพรอมเมนาดาเชียงใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ ชิชา ชิชาเนี่ยค่ะเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะของอุปกรณ์ไอทีมากมายนะคะที่เป็นแบบสาขาแทบจะใหญ่ที่สุดในภาคเหนือิเลยจริงๆนะ
จร ง ครับผมแล้วก็ส่วนแบรนด์เขาเนี่ยมีหลากหลายแบรนด์ด้วยนะรวมถึงกับพวกแบบเขาเรียกว่าประเภทต่างๆเนี่ยมีหลากหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นอ
ถูกต้อง ใช่
c เซสซอรี่นะครับผมทีวีอย่างนี้เครื่องใช้ไฟฟ้าอ่า
โน้ตบุ๊กเครื่องปรินเตอร์มีทุกอย่างครบครันจริงๆ
อืมนะซึ่งจะมีแบรนด์อะไรบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับ
ตามเลยค่ะ
Not shy not me มาที่โซนแรกครับผมโซนของโซนี่นะครับบอกเลยว่านี่เนี่ยเขาไม่มีหูฟังนะดูเยอะแยะมากมายเลยนี่ นะครับซึ่งนี่ผมชอบตัวนี้มาก ตัวนี้ลดราคาด้วยนะครับผมจาก หกพันสี่ร้อย เหลือเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง นะ นะครับบอกเลยว่าโซนี่เนี่ยเรื่องหูฟังเขานะเป็นอะไรที่แบบว่าขึ้นชื่อมากจริงๆนะครับ และที่สำคัญนี่เขามีโซน PlayStation ด้วยนะจ๊ะ เออใครแบบว่าอยากลองมาเล่นเกมนะนี่เขามีแบบว่าเล่นเกมได้นี่เออหรือว่าจะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ เกมแบบ วี อาร์ ที่แบบเล่นแบบฉุบฉับฉุบฉับอะไรอย่างเงี้ยในเกมอย่างเงี้ยก็สามารถมาลองเล่นที่นี่ก่อนได้ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะจ๊ะรวมถึงนะครับผมทางโซนี่เนี่ยเขาไม่ได้มีเพียงแค่เอาหูฟังหรือว่าเกมเท่านั้นนะครับเขาจะมีของส่วนของทีวีด้วย เผื่อใครแบบว่าอยากแบบว่าลองมา นั่งจำลองดูว่าถ้าเราซื้อทีวีแบบนี้เนี่ย มันจะเพียงพอไหมกับการที่แบบว่า ใช้ในบ้านใช้ในห้องนอนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ที่นี่เขาก็สามารถมาดูที่นี่ได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับผมมาที่โซนต่อไปนะครับ ผมจะเป็นโซนของ accessory นะครับผม ของขายเยอะแยะมากมายดีใครแบบว่านักศึกษานะแฟลชดงแฟลชไดรฟ์นะครับผมมาซื้อได้นี่เขามีกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ ก็สามารถมาซื้อได้เช่นกันนะจ๊ะ เฮ้ย อาจจะเป็นเพราะเราเพราะเราบ้านนอก เราไม่เคยเห็นแถบแบบนี้ เอ้ยมันมีแถบแบบนี้ด้วยอ่ะ กระเป๋าก็มีนู้นกระเป๋าสวยนะ นะ ดู เหมาะไหม นี่ สี่ร้อยเก้าสิบบาท ช็อก ถูกมาก นะครับ นี่ ใส่ยังไงอะ ได้ไหม เออ ดูเท่ๆปะเฮ้ยนี่พามาแฟชั่นโซนแฟชั่นมาเนี่ย ไม่ใช่ฮะ เออ ได้ไหม เออ นะ มันซื้อได้จริงๆ เอาใส่แบบพวกแบบว่าแท็บเล็ตหรือว่าแบบ อะไรอะของอ c เซสซอรี่ต่างๆ นี่ก็ใส่ได้ นะ เออ โอเค เดี๋ยวเราไปดูโซนในส่วนของตัวโน้ตบุ๊กกันต่อนะครับผม ไปเลย
มาดูกันที่โซนโน้ตบุ๊กนะคะ จะบอกว่าชิชาเขามีโน้ตบุ๊กให้เลือกเยอะมากๆ มาที่ยี่ห้อแรกเลยอ่ะคอนเซ็ปต์ดี คือเป็นโน้ตบุ๊กคุณภาพดีที่มาแรงสุดๆนะตอนนี้นะคะ โอ้โห มีให้เลือกหลากหลายเลยหลากหลายไซส์ด้วยนะ จะจอเล็กจอใหญ่นะคะ ใครที่อยากหาโน้ตบุ๊กนะคะมาได้นะคะ แล้วก็ยังมียี่ห้ออื่นอีกตั้งเยอะแยะนะคะ โอ้โห แพนกล้องไปดูค่ะ สุดลูกหูลูกตาจริงๆ ความกว้างของ โซนโน้ตบุ๊กนี้มีให้เลือกทุกรุ่นจริงๆไม่ว่าจะใหม่จะเก่ามีให้หมดนะคะ นี่ Lenovo ก็มีนะคะ เป็นโน้ตบุ๊กที่ขึ้นชื่อเรื่องสายเกมเมอร์ ทุกคนต้องรู้จัก แล้วดูมีหลากหลายไซส์ เนี่ย อันนี้ไซส์นี้แบบเล็กน่ารักกำลังดี อ่าพิมพ์พิมพ์พิมพ์โชว์ นี่ คือพกพาสะดวก ไปไหนก็พกพาได้ จะบอกว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยสบายที่สุดแล้วสำหรับคนยุคอย่างเราเนาะ นี่คือเป็นรุ่นที่เกมเมอร์หลายคนคือใฝ่ฝัน จะต้องมีจริงๆของสำหรับของ ASUS เนี่ยนี้นะคะ คือเราบอกแล้วว่าเรามีโน้ตบุ๊กตั้งแต่แบบว่าไซส์ปกติน่ารักทำงานสบายๆ หรือไซส์ใช้งานโหดเน้นใช้งานหนักเล่นเกมรัวๆ แล้วเดี๋ยวเราไปดูโซนเครื่องใช้ไฟฟ้าบ้างว่าชิชาเขาก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้ามากมายเลยนะคะ ตามเลยค่ะ มาที่โซนเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ของชิชานะคะ ก็มีแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้ามากมายนะคะสำหรับแม่บ้านอย่างเราๆนะคะ มาให้เลือกมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Philips นั่นเองนี่หม้อหุงข้าวของ Philips นะคะ มีหลากหลายรุ่นให้เลือกมากๆเลยเนี่ย ตั้งเวลาตั้งอะไรได้หมดเลย ต้มซุปยังได้เลยนะจ๊ะ เริ่มต้นที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ถูกมากๆนะคะ เป็นคุณภาพดี และมีประกันหลังการขายให้ทุกสินค้าแน่นอนนะคะ นี่จ้า เครื่องกรองอากาศ เชียงใหม่เราตอนนี้นะคะ พี เอ็ม สองจุดห้า เริ่มกลับมาแล้ว มีไว้ที่บ้านสักอันนี้กำลังดีเลย แล้วใช้แบบว่าไซส์น่ารักพกพาง่าย แบบว่าเอาไว้ตั้งห้องนี้ เราตามไปอีกห้องนึง เราก็ยกไปอีกห้องนึง ก็ยังได้อยู่เลยนะจ๊ะเนี่ย สุดยอด นี่จ้า หม้ออบลมร้อนหรือที่เขาเรียกกันว่าหม้อทอดไร้น้ำมัน ยุคนี้มันต้องมีจริงๆ นี่คือของที่มันต้องมีนะคะ พวกอุปกรณ์เครื่องครัวเนี่ย หรือว่าสินค้าทุกอย่างเนี่ย เขามี ประกันหลังการขายทุกอันนะคะ แล้วก็เกิดเสียอะไรชำรุดอะไรใดๆ สามารถมาเคลมหลังการขายได้หมดเลย
และในร้าน Chi Chang คอมพิวเตอร์นะครับผมเขาไม่ได้มีเพียงแค่เครื่องใช้ไฟฟ้าคอมพิวเตอร์ต่างๆที่เราให้ดูมันในวันนี้นะครับเขายังมีในส่วนของโซนคาเฟ่อีกด้วยไม่ว่าจะเป็นเบเกอรี่นะครับผมอาหารแบบว่าเครื่องดื่มร้อนเครื่องดื่มเย็นมีหมดเลยจ้า
อ่าสำหรับคุณลูกค้าคนไหนนะคะ ที่เดินเล่นนะคะอยู่ในชิชานะคะช้อปปิ้งเพลินๆนะคะสามารถมาแวะจิบกาแฟชิลๆนะคะ
ครับ ใช่แล้ว
ที่ร้านชิคคาเฟ่แห่งนี้ได้เลยค่ะ
ใช่แล้วครับผมก็สามารถมาที่ร้านตรงนี้ได้นะครับผมซึ่งร้านนี้เนี่ยอยากรู้ว่าร้านนี้มีอะไรบ้างนะครับผมก็สามารถมาที่นี่ได้ครับผมมาที่ร้าน Chi Chang คอมพิวเตอร์นะครับผมที่ศูนย์การค้าพรอมเมนาดาเชียงใหม่ครับผม How to มาง่ายเลยมาที่อาคาร A นะครับผมมาที่ชั้นสองโซนด้านในสุดใหญ่อลังการมากๆ
อลังการสุดๆเลยนะคะ และ อี พี หน้านะคะ พวกเราจะไปที่ไหนนะคะ อย่าลืมกดไลค์เพจ Promenada รอไว้เลยนะคะ
นะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราสองตัว <laughs> ก็สำหรับพวกเราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนนี่เขามีกาแฟให้กินอยู่นะจ๊ะเดี๋ยวไปกินกาแฟเมื่อกี้เห็นบอกว่ามีเค้กช็อกโกแลตด้วย
จริงเหรอ อร่อยไหม
อร่อยต้องไปกินนะ สำหรับวันนี้
ลากันละกัน